หมึกนะคะก็จะลงถึงชั้นที่สองนะคะก็คือชั้นนี้นะคะเป็นชั้นที่สำคัญเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆก็จะสงสัยนะว่าวิน่ามีรอยสักหรือเปล่านะคะ จริงๆมีนะคะแต่ว่า ดูให้จบเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู ไปสักมาแล้วหรือว่าคิดกำลังอยากจะไปสักเกิดอะไรขึ้นกับผิวหนังกับร่างกายนะคะวันนี้วิน่ามีคำตอบมาให้เพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกับผิวหนังกันก่อนนะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะถ้าเกิดเราไปสักนะคะผิวหนังของเรามีทั้งหมดสามชั้นนะคะชั้นที่หนึ่งก็คือชั้นที่เรามองเห็นนะคะข้างนอกนี้นะคะก็คือชั้น epidermis นะคะก็คือชั้นที่ปกป้องเรานะคะจากสิ่งต่างๆนะคะไม่ให้เชื้อโรคเข้าไปหรือว่า จากแสงแดดนะคะคือชั้นที่นี่แหละข้างบนนี่แหละที่เรามองเห็นนี่แหละที่เราแบบจับกันทุกวันนี่แหละแล้วก็ชั้นที่สองนะคะคือผิวหนังชั้นกลางนะคะหรือว่าชั้นที่เรียกว่า dermis นะคะซึ่งผิวหนังชั้น dermis นะคะก็มีพวกรากขนนะคะแล้วก็มีพวก คอลลาเจนนะคะผลิตคอลลาเจนให้ผิวหนังเราชุ่มชื้นนะคะยืดหยุ่นรวมถึงมีเส้นประสาทอยู่เยอะแยะเลยทีเดียวค่ะและชั้นที่สามนะคะคือชั้นล่างนี้นะคะหรือเรียกว่า hypodermis นะคะก็คือเป็นชั้นที่มีไขมันอยู่เยอะเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆทราบไหมคะว่าเซลล์ผิวหนังของเรานะคะสามารถที่จะผลัดเซลล์ผิวนะคะมากกว่าหนึ่งล้านเซลล์ต่อวันนะคะเหมือนแบบถ้าเราถูถูถูอย่างนี้นะคะมันก็จะผลัดเซลล์ผิวมานะคะหรือว่าถ้าเกิดเอ่อเวลาผ่านไปนะคะเรา เซลล์ผิวข้างในนะคะก็จะดันขึ้นมาแล้วก็จะผลัดเซลล์ผิวออกนะคะเพื่อนก็จะ อาจจะเคยเห็นนะคะผิวที่แบบลอกออกมานะคะหรือว่าเวลาไปทำแบบพวกเลเซอร์พวกความงามพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะผลัดเซลล์ผิวออกนะคะหรือว่าคนที่แบบตากแดดเยอะๆนะคะอย่างเช่นวีน่านะคะชอบผิวแทนตากแดดเยอะนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเวลาผ่านไปนะคะมันผลัดเซลล์ผิวออกผิวก็จะขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะซึ่ง ก็เป็นที่มาของการผลัดเซลล์ผิวมากกว่าหนึ่งล้านเซลล์ต่อวันนั่นเองค่ะและแน่นอนนะคะคนที่สักกับคนที่ไม่มีความเชี่ยวชาญหรือแบบสักแบบโบราณโบราณนะคะก็จะหมึกนะคะหรือว่า เข็มนะคะก็จะอยู่เฉพาะชั้นบนนะคะซึ่งจะทำให้เกิดการผลัดเซลล์ผิวได้ง่ายนะคะแล้วก็ จะทำให้ tattoo นะคะหรือว่า รอยสักของเพื่อนนะคะเลือนลางนะคะหรือว่าจืดจางได้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะซึ่งการสักในปัจจุบันนะคะคนที่สักโดยผู้เชี่ยวชาญนะคะหมึกก็ หมึกนะคะก็จะลงถึงชั้นที่สองนะคะก็คือชั้นนี้นะคะเป็นชั้นที่สำคัญเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆก็จะสงสัยนะว่าวิน่ามีรอยสักหรือเปล่านะคะ จริงๆมีนะคะแต่ว่า ดูให้จบเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะว่าวิน่าสักอะไรมาค่ะและเมื่อหมึกลงไปในชั้นนี้นะคะอิงลงไปในชั้นที่สองชั้นนี้นะคะ เม็ดเลือดขาวนะคะ ก็จะทำงาน activate ทันทีนะคะ เพราะว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในเซลล์ของเรานะคะ เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยเป็นตัวที่คอยกำจัดสิ่งแปลกปลอมนะคะ กำจัดเชื้อโรคนะคะ แต่ว่าพอมีหมึกเข้ามานะคะ หมึกมันไม่ใช่เชื้อโรคอะเม็ดเลือดขาวมันกำจัดออกไปไม่ได้มันทำยังไงล่ะคะ ถ้าเกิดหมึกลงมานะคะ เม็ดเลือดขาวมันก็จะมาล้อมตรงบริเวณหมึกไว้นะคะ แล้วก็ทำให้หมึกเกาะกลุ่มอยู่ตรงนั้นนะคะ เม็ดเลือดขาวก็จะล้อมไว้ ซึ่งนั่นก็เป็นตัวที่ทำให้หมึกนะคะ ที่ลงไปในผิวหนังของเราไม่กระจายไปทั่วนะคะ แต่บางทีก็อาจจะเล็ดลอดไปนะคะ ก็อาจจะไปตกค้างอยู่ในต่อมน้ำเหลืองนะคะ บางทีถ้าเกิดไปตรวจนะคะ ใครมีปัญหาอะไรนะคะ ก็อาจจะเจอหมึกนะคะ สะสมอยู่ในต่อมน้ำเหลืองด้วยค่ะ แต่ถ้าใครที่เผลอไปสักกับคนที่ไม่ชำนาญนะคะ แบบจิ้มเข็มลงไปแบบ หนักมากนะคะ แบบเลยหมึกมันเลยลงไปจากชั้นที่สองนะคะ ไปถึงชั้นที่สามนะคะ ซึ่งชั้นนี้มีไขมันอยู่เยอะนะคะ ก็จะทำให้รอยสักของเพื่อนๆนะคะ เกิดการเบลอนะคะ หรือว่าแบบว่าดูเลือนลางนะคะ ดูแบบ ไม่คมอ่ะ ถ้าเกิดรอยสักดีๆนะคะ คนเชี่ยวชาญมันจะคมใช่ไหมคะ มันจะคม มันจะดูสวย ดูเป็นรูปร่างนะคะ ถ้าเกิด โอ้ยลงไปลึกขนาดนั้นนะคะ ไขมันนะคะ จะทำให้รอยสักของเพื่อนนะคะ ดูแบบมันเบลอๆเหมือนคนหน้ามันเห็นไหม แบบว่าแต่งหน้าทาลงไปมันก็จะแบบดูเบลอๆนะคะ นั่นก็เกิดจากการที่หมึกลงไปชั้นสุดท้ายนะคะ หรือว่าคนที่มีผิวมันนะคะ ก็จะมีปัญหานี้นะคะ ก็จะทำให้รอยสักของเพื่อนนะคะ ดูแบบ ไม่คมนะคะ แล้วก็แบบดูอืดๆ มันๆวาวๆเลือนลางนะคะ ไม่สวยเหมือนที่แบบมองคนอื่นแล้วแบบทำไมสักรูปเดียวกันสวยนะคะ แต่เราทำไมมันดูแบบเบลอๆเลือนๆลางๆนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูว่าการสักอันตรายไหมนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะกด subscribe ไว้ตอนนี้เลยค่ะ เพื่อนจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับความรู้ดีๆความรู้ใหม่ๆที่คนไทยอาจจะยังไม่รู้ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครไปสักมาแล้วนะคะ อยากรู้ว่าอันตรายหรือเปล่านะคะ จริงๆมันก็มีทั้งอันตรายแล้วก็ไม่อันตรายนะคะ สำหรับคนที่ไม่แพ้สารเคมีนะคะ ก็ อาจจะไม่มีผลข้างเคียงอะไรนะคะ แต่ว่าคนที่แพ้สารเคมีนะคะ หรือว่าหมึกนะคะ ซึ่งคนที่แพ้ไม่ใช่แบบเกิดอย่างกระทันหันเลยนะคะ คนที่แพ้เนี่ยสามารถที่จะมีอาการตามมานะคะ เป็นเดือนเป็นปีนะคะ หรือว่าหลายๆปีนะคะ และผลข้างเคียงอย่างหนึ่งที่ตามมาก็คืออาจจะทำให้บริเวณที่สักนะคะ เกิดแผลคีลอยด์นะคะ ถ้าเกิดใครที่เป็นคีลอยด์ง่ายนะคะ แล้วก็ รวมถึง มีปัญหานะคะกับ เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ การสแกน เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ ถ้าเกิดใครสักเยอะๆนะคะ หรือว่า จะต้องสแกน เอ็ม อาร์ ไอ บริเวณนั้นนะคะ ก็อาจจะมีความผิดพลาดในการสแกน เอ็ม อาร์ ไอ ได้ค่ะ และอย่างหนึ่งที่น่ากังวลนะคะ คืออาจจะติดเชื้อได้นะคะ หรือว่าอาจจะทำให้ผิวเพื่อนนะคะ มีกระด่างกระดำนะคะ ดูไม่เรียบไม่สวยนะคะ และอย่างหนึ่งนะคะ ก็อาจจะติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ Hepatitis B นะคะ Hepatitis C นะคะ ถ้าเกิดเลือกที่สักที่ไม่มีมาตรฐานนะคะ ก็อาจจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้นะคะ ซึ่ง ก็ต้องเลือกนะคะ คนที่ชำนาญนะคะในการสักแล้วก็ดูความสะอาดนะคะ นี่เป็นที่หนึ่งเลยค่ะ เพื่อนๆพร้อมหรือยังคะ อยากจะดู ว่าวีน่ามีรอยสักอะไรหรือเปล่าคะ เดี๋ยววีน่าจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย รอยสักของวีน่าก็คือไปสักคิ้ว <laughs> วีน่าสักคิ้วนะคะ เป็นคนเวียดนามนะคะ สักให้นะคะ ที่อเมริกานะคะ แล้วก็ไปแบบ touch up นิดนึงนะคะ ที่เมืองไทยนะคะ ก็คืออันนี้ก็เป็นสิ่งที่วีน่าสักนะคะ สิ่งเดียวในร่างกายนะคะ ที่อื่นก็ไม่มี ไม่รู้จะเปิดอะไรให้ดูนะคะ เพราะว่าไม่มีนะคะ ไม่ได้ให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพดีและ happy กว่าเดิมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe เลยค่ะ แล้วกลับมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ